Come and fly away with me. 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 Don't you be afraid, everything will change. You and I, jumping off the edge. They say dreamers never die. So come and fly, come and fly, come and fly away with me. We're rising, we're falling, we'll make it through. We're climbing, we're soaring, 1,000 views. Somewhere by the emerald sea, where the moon and water meet. Somewhere close to harmony, when the world is sound asleep. Something's gonna bring the change. Journeys we are meant to take. Something at the edge of space, calling us to fly away. Don't you be afraid, everything will change. You and I, jumping off the edge. They say dreamers never die. So come and fly, come and fly, come and fly away with me.
นี่แล้วก็อยู่ที่วัดสะพังทองหรืออีกที่หนึ่งว่า
วัดหนองปลาขาว
วัดหนองปลาขาวค่ะ
มีผู้บ่าวสำน้อยหลายมากๆเลยค่ะ
คลิปแถมนะคุณ
ส้มเด็กป.6 เลยแหม
เป็นได้แค่พี่น้อง อันนี้เราก็จะพามาเที่ยวบรรยากาศ มาชมบรรยากาศหนองปลาขาวนะคะ หรือวัดสะพังทองนะคะ ไปกัน อันนี้ก็คือควายค่ะ คือควาย หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่ากระบือนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นกิ้งก่านะคะ
กิ้งก่าทอง
ใช่ค่ะหรือเรียกอีกทีหนึ่งว่ากิ้งกระปอมนะคะ
ตัวมันอยู่ไหนครับผม
ตัวใหญ่มากเลยค่ะ ตัวนี้ตรงนี้มีสองตัวนะคะ ตัวนี้มีตัวหนึ่งตัวค่ะ
อ๋อ นี่มันสลาเมนเดอร์ใช่ไหมครับเนี่ย
เนี่ยค่ะยังอีกตัวหนึ่งค่ะเนี่ยค่ะ
มันคือจังมันสิตายเนี่ยแหละครับ
ค่ะ
แนมกล้อง
อดีตเคยปล่อยมันไว้ข้างนอกนะคะ แต่ตอนนี้คนเยอะเกินไปค่ะ หน้าตามันแบบ
รูปปั้น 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 รูปปั้น
อันนี้ต้องเอาผู้เฒ่าผู้แก่เข้ามายืนนะคะ จะได้เรียกว่าเข้าหัวงูค่ะ อันนี้เป็นชาละวัน เงาเงา อันนั้นคือคำชะโนดนะคะ เกาะกลางน้ำค่ะ
บอกว่าจอดแต่ละอย่างเนี่ยต้องการแหมมที่รถหนัง มันเยอะ
อุ้ย มีไดโนเสาร์ด้วย คงอิ่มน่าดูเลย ทรายเต็มปากเลยอะ มันจะหักแล้วตัวเนี่ย
ทรายเต็มปาก
ทรายเต็มปากเลยครับ มันจะงับมือไหมครับทุกคน เราต้องมีแปรงสีฟัน ขัดฟันให้เขานะครับ อันนี้ก็บรรยากาศรอบๆครับ ตรงนั้นก็จะมีอะไรต่างๆนานา แต่ว่าตอนนี้เอาออกไปแล้วครับ
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรครับเนี่ย คนถ้ำเหรอครับ ดึกดำบรรพ์
อันนี้คืออะไรไม่ทราบครับ
บนเดอะฮักเหรอ
แมน อันนี้คือเดอะฮัก
หมัดโคตรใหญ่ หนายังหน่อยอ่ะ
หน้าเขาโหดมากเลยค่ะ เจ็บปะ
เขาเตะทีเดียว <laughs> ปิววัน
เขาน่าจะโมโหอยู่นะคะ เราเจอเพื่อนเราด้วยแหละ
อุรังอุตัง คิงคองวะ เหมือนกันเป๊ะ
อันนี้ก็จะเป็นไก่งวงที่นี่ครับ ส่วนมากตรงนี้จะเป็นนกหางนกยูงนะครับ
เอาแล้วนกหางนกยูงไปไหนแล้วครับ
เริ่มจะสูญพันธุ์แล้วครับที่นี่ เริ่มจะเอาตัวใหม่เข้ามาแล้วครับ
โอเค
ตรงนี้ก็จะเป็นเป็ดแล้วก็ห่าน แต่ส่วนมากจะเป็นเป็ดมากกว่า
แล้วไก่มาจากไหนครับเนี่ย
ไก่เข้าไปอยู่ได้ไงไม่รู้เหมือนกันค่ะ
เออแปลกดี ตัวนี้อะไรครับเนี่ย
อึ่งค่ะ อึ่งเข้าค่ะ
อืม ทำเหมือนซะด้วย
นี่ค่ะนกยุงก็จะเห็นตัวหนึ่งมีตัวเดียว ตัวเดียวว่าซ่ามีสองตัวก็บอก
มีตัวเดียวแต่สองตัวนะครับผม
อันนี้นกยุงตัวผู้ค่ะ อันนี้ตัวผู้ค่ะอันนั้นตัวเมียค่ะ
ครับผม
จะเห็นเขาพึ่งปีกพึ่งหางก็ต่อเมื่อเขาจะผสมพันธุ์กับตัวเมียเท่านั้น โอ้โห ถ้าแบบนี้อะไรคะก็ได้เปรียบสิ
อืม
อุ้ยมีอันนี้มาใหม่ มีอันนี้เขาจะเอิญอย่างวะ
นก
อันนี้
ตกตก
ไม่ต้องไปอ่านชื่อก่อน มันคือนกกระจอกเทศหรือเปล่า อันนี้น่าจะเป็นนกกระจอกเทศนะคะ ตัวใหญ่มากเลย ดูขาสิทุกคน ส่วนตรงนี้ก็น่าจะเป็นลูกกระจิบเขานะคะ ที่ยังไม่โตเต็มที่ หรือไม่ก็มีไข่ ไข่ใหญ่มาก ตัวใหญ่มาก เดี๋ยวเราไปทางนู้นกันนะคะ เผื่อมีกวางให้เราดู
ยางเลี้ยวไหลตัดกองยางน้ำบ่ท่าน
เอาเข้าเด ถ้ามันอาจจะมีกวางอ่ะ เอ้าเพื่อนเราอยู่ตรงนั้น อันนี้ก็นกหางนกยูงนะคะแต่ว่า
ตัวเมียตัวผู้
ทำไมตัวผู้มันสวยอย่างเลยครับทำไมไม่หล่อครับผม